สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราพาทุกท่านมาที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับ เราจะมาดูในส่วนของการเลี้ยงกุ้งกุลาดำนะครับ แนวทางการเลี้ยงกุ้งกุลาดำในบ่อ พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลายๆท่านอาจจะเอ๊ะสงสัยว่ากุ้งกุลาดำเนี่ยปกติแล้วเนี่ยพฤติกรรมของเขาจะอยู่ในส่วนของตัวพื้นบ่อนะครับ แต่คราวนี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของการแนวทางการเลี้ยงกุ้งกุลาดำในบ่อ พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงนะครับ การทำต้นทุนให้ต่ำด้วยนะครับผมก็หลังที่หลาย ๆ ท่านทราบนะครับสถานการณ์ณปัจจุบันต้นทุนการผลิตทุกอย่างก็สูงขึ้นนะครับ ราคากุ้งก็ไม่ได้สูงขึ้นตาม การเลี้ยงกุ้งแค่แบบว่า เลี้ยงให้สำเร็จแล้วจับได้เนี่ย ต้องมาดูในส่วนของตัวต้นทุนอีกนะครับ ถึงจะมีกำไร วันนี้นะครับเราจะมี สอง แนวทางก็คือเรื่องของการเลี้ยงกุ้งกุลาดำในบ่อ พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำยังไงให้ได้กุ้งคุณภาพดีและมีสีสวย รวมถึงสามารถลดต้นทุนได้ด้วยนะครับ ข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางเจ้าของฟาร์มนะครับผมเรื่องของการเลี้ยงกุ้งกุลาดำในบ่อ พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำให้ต้นทุนต่ำได้นะครับผมสวัสดีครับพี่ยุทธครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมคือยุทธนานะครับทองสิน
ครับผมพี่ก็คือเป็นผู้ดูแลฟาร์มที่นี่อันนี้คือ
ครับเป็นผู้ดูแลฟาร์มครับ
ฟาร์มนี้คือชื่อฟาร์มอะไรครับพี่
เป็นชื่อสุพิศราฟาร์มครับ
สุพิศราฟาร์มนะครับผม แล้วทางสุพิศราฟาร์มหรือว่าที่ฟาร์มที่พี่ยุทธดูแลเนี่ยครับผม
ครับ
ก็คือเท่าที่ว่าคอนเซ็ปต์ของเราคือเราเลี้ยงกุ้งกุลาดำในบ่อ พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
ครับตรงนี้คืออยากให้พี่เล่าให้ฟังนิดนึงว่าอ่าจากที่หลาย ๆ คนเขาคิดว่าไอ้กุ้งกุลาดำเนี่ยมันมีพฤติกรรมเฉพาะที่ว่ามันต้องอยู่ก้นบ่อหรือหมกเลน
ครับ
ตรงนี้คือมันเรามีการบริหารจัดการหรือว่ามีการจัดการมันยังไงในการเลี้ยงบ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่
ก็กุ้งกุลาดำก็ ปกติจะเลี้ยงบ่อดินใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ เราก็ลองเปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงบ่อ พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็การจัดการพูดถึงก็ พื้น พี ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย การจัดการพวก ขี้เลนหรือว่าของเสียเนี่ย มันก็จะดีกว่า แล้วเราก็สามารถเลี้ยงได้
อืมครับผมนั่นหมายความว่าในเรื่องของตัวพฤติกรรมของกุ้งกุลาดำหรือสายพันธุ์เขาเนี่ยได้มีการเปลี่ยนได้มีการเปลี่ยน
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่มีการเปลี่ยนเพราะปกติกุ้งกุลาดำนี่ชอบ พื้นดินก็คุ้ยเขี่ยอาหาร
อืม
เวลาเก็บพวกอาหาร
อืม
ที่พื้นบ่ออย่างเนี้ยครับ
ครับ ถามจริงพี่ ถามอีกนิดนึง พี่ยุทธเคยเลี้ยงกุ้งดำมาก่อนปะ
ก็ ยังไม่เคยเลี้ยงนะแต่ว่าเลี้ยงที่ผ่านมานี่ก็เลี้ยงมาสามสามรอบแล้ว
หมายถึงว่าในบ่อเนี้ย
ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยเลี้ยง
สามรอบสามครอบนี่คือก็จะเป็นการเลี้ยงในบ่อ
ครับ
พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยอ๋อครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือ ท้าทายมากเลยนะพี่สำหรับคนที่ไม่เคยเลี้ยงเพราะเราเลี้ยงแต่กุ้งขาวมาโดยตลอด
ครับ ครับ ใช่ใช่เลี้ยงแต่กุ้งขาวมาตลอด
อืมครับผม โอเคเล่าให้ฟังนิดนึงว่าในเรื่องของตัวการเลี้ยงกุ้งกุลาดำเนี่ยครับในบ่อ พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรื่องของการเตรียมบ่อหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยมีการขั้นตอนการทำยังไงบ้างครับพี่
ตอนตอนที่ว่าการเตรียมบ่อก็เหมือนกุ้งกุ้งขาวนะก็เหมือนกุ้งขาว
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าลูกกุ้งกุลาดำเนี่ย ก็เขาสายพันธุ์แล้วก็เขาก็เปลี่ยนไปอย่างเนี้ยก็ การเตรียมบ่ออะไรก็เราก็เหมือนกัน
ก็คือใช้การเตรียมบ่อในกุ้งขาวมาใช้ร่วมด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ครับผมผมขอย้อนอีกอีกประเด็นหนึ่งพี่ ถามในเรื่องของแนวคิดว่าทำไมถึงมาเลี้ยงมาเลี้ยงในบ่อ พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่หรือว่ามันโดยบังเอิญหรือยังไงครับ
ไม่ไม่ ตอนตอนที่ว่าเปลี่ยนมาเลี้ยงกุ้งดำบ่อพีร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
อ่า
ก่อนหน้านี้กุ้งขาวมันมีปัญหาเยอะเราเลี้ยงแล้วมันไม่ผ่าน
อ่า ครับ
เดี๋ยวเป็นขี้ขาวมั่งเป็นอะไรเนี่ยปัญหามันเยอะแล้วทีนี้เรา
อืม
เจอลูกกุ้งดำที่ว่าสายพันธุ์สายพันธุ์ของ ไทยรักนะ
ครับ
เราก็ลองเอามาลงดูว่า
อืม
เผื่อว่าเราเลี้ยงได้อย่างเงี้ย
อืม ก็คือ
ครับทดลองเลี้ยงดู
เกิดจากที่เราเลี้ยงมีปัญหาในการเลี้ยงกุ้งขาว
ใช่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 
เกิดโรคเกิดขี้ขาวก็เลยว่าอ่ะเอากุ้งดำมาลองเลี้ยงดูในบ่อพี
ใช่ใช่ ใช่
อี ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
อืม ครับผม ถือว่า ถือว่าแบบโอ้โหเจ๋งเหมือนกันเลยนะพี่
ครับ
เลี้ยงผ่านมาสามรอบนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลย
ก็สามรอบที่เลี้ยงมาก็ โตดีอะไซส์โตดีแล้วก็จับ
ครับ
หน้าสามอย่างเนี้ยอยู่ที่หน้าสามครับตอนที่เราจับ
ครับผม เรื่องของการเตรียมบ่อเราเตรียมเหมือนกุ้งขาว ในพื้นที่เนี้ยมีอะไรที่มันที่มันแตกต่างจากพื้นที่อื่นบ้าง
เตรียมเตรียมเหมือนกัน
หรือว่ามีปัจจัยอะไรที่มันทำ
ผมว่าที่ว่าถ้าว่าน่าจะน่าจะเป็นที่ระบบ เกี่ยวกับน้ำมากกว่านะน้ำเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ย
ครับ
มันจะ เหมือนว่าฟาร์มบ่อมันจะไม่หนาแน่นอ่ะ
อืม
มันจะไม่หนาแน่นแล้วก็ น้ำน้ำที่ว่าเราใช้เลี้ยงเนี่ย ก็น่าจะบางทีอาจจะดีกว่าที่อื่น
ก็คือหมายถึงว่าในในละแวกเนี้ยเอาเรียกว่าละแวกเนี้ยความแออัดของฟาร์มกุ้งมันจะน้อย
ใช่แล้วแค่นี้ใช่ใช่ ใช่มันจะน้อยตรงนี้
เรื่องของตัวสิ่งแวดล้อมคุณภาพน้ำก็ยังดีอยู่
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เท่ากับว่าน้ำเนี่ยที่เรามาใช้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่ยุทธเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเราเอามาเนี่ยเราต้องผ่านกระบวนการในการในการฆ่าเชื้อหรือว่าการเตรียมยังไงบ้างพี่
ครับ น้ำเนี่ยเราสูบน้ำนอกเข้ามาใช่ไหมก็ต้องผ่านฆ่าเชื้อ
ครับ
ฆ่าเชื้อแล้วก็มาพักไว้บ่อเราจะมีบ่อพักน้ำเนี่ย บ่อพักน้ำเราไว้สามถึงสี่บ่อ
อ๋อมีบ่อพักน้ำสามถึงสี่บ่อ
ครับ ใช่ใช่ใช่ เราก็เตรียมฆ่าเชื้อก็ลงพวกเคมีภัณฑ์ทั่วไปพวกด่างทับทิมพวก ไอ้คลอรีนอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ครับ
มีมีมีโดสในการในการในการใช้ไหมครับพี่ว่าประมาณประมาณเท่าไหร่ในเกณฑ์ของเรา
ก็โดสการใช้ก็ประมาณก็ในเกณฑ์หนึ่งเหมือนเราประมาณก็ สูบแต่ละครั้งเนี่ยก็กำหนดว่าชั่วโมงหนึ่งก็ สองกิโลต่อครั้งอย่างเนี้ยเหมือนด่างทับทิมคลอรีนอย่างนี้นะ
ครับ
ครับที่ใช้อยู่
ครับผมก็คืออันนี้คือการเตรียมน้ำของเราก็คือสูบเข้ามาแล้วก็มีการทรีตน้ำแล้วก็มีการพักเอาไว้
ครับ ใช่ใช่ ฉีดน้ำใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมนอกหลังจากนั้นแล้วเนี่ยครับเรื่องของการที่โอเคเราเตรียมน้ำเรียบร้อยเรื่องของกุ้งที่เราปล่อย เลือกยังไงพี่สายพันธุ์
ก็ดูที่สายพันธุ์นะ
อืม
สายพันธุ์ที่ว่ามันโต โตดี
อ่า
แล้วก็สายพันธุ์ที่ว่า สายพันธุ์โตดีแล้วก็ต้องสายพันธุ์ที่แบบมันโตสม่ำเสมอนะไม่ใช่ว่าแต่รอบนี้โตดีรอบหน้าไม่ดีอะไรเนี้ยครับ
อ่า <laughs> ถามนิดนึงพี่ผมไม่ได้ผมไม่ได้กวนตีนนะแค่ถามว่าเรารู้ได้ไงว่าสายพันธุ์เจ้านี้โตดีหรือสม่ำเสมอเพราะทุกคนก็บอกว่าของตัวเองดีหมด
ครับครับ เออ
อ่าใช่ไหมอ่าทุกคนก็บอกอ่า
ก็ก็
กุ้งก็โตดีหมด
ปกติก็เราต้องดูที่ว่าอ่าเราก็ต้องดูที่ ลูกกุ้งแล้วก็ดูที่ว่าที่ที่ไปลงที่อื่นด้วยเราก็ต้องดูจากที่ฟาร์มอื่นใช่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 ผลผลิตหรือว่าอันนี้เนี่ยผลผลิตที่ที่อื่นที่ว่าเขาลงกัน
อ่า performance ของเขา ครับ
มันเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ
feedback เขาว่าเป็นยังไง
อ่าใช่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 
ครับ
เราก็ต้องดูทั่วไปอย่างนี้ครับ
อืมเราก็เราเราก็เลยส่วนของกุ้งกุลาดำเราก็เลยเชื่อมือของทางมัวหน้า
ใช่ใช่ครับครับ
ไทยรัก อืมครับความหนาแน่นที่เราปล่อยครับในบ่อของเราเนี่ยเราปล่อยหนาแน่นขนาดไหนครับพี่ยุทธ
ในบ่อนะครับที่ว่า สักสองสามรอบที่แล้วเราเราจะปล่อยไม่ไม่แน่นเยอะนะก็ประมาณก็ สามแสนสี่แสนตัวนะครับต่อ ต่อเนี่ยสี่บ่อหนึ่งสี่ไร่สี่ไร่ครึ่งครับ
ก็คือปล่อยประมาณไร่หนึ่งเฉลี่ยประมาณแสนกว่าแสนกว่า
ไร่หนึ่งก็จะเรียกอ่าใช่ไร่หนึ่งประมาณแสนกว่าครับ
แสนกว่าตัวต่อต่อไร่
ครับแสนกว่าตัวต่อไร่ครับ
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับพี่ตัวสามขอบที่เราลองใช้ สายพันธุ์นี้ ของทางโมนาไทยรัก
ดีดีนะสามขอบที่เราใช้อยู่ที่ว่าเลี้ยงมาเนี่ยดีดีทุกทุกรอบครับ
อืม ดีในดีในความหมายของพี่อะครับ
ครับ
เป็นยังไงครับไอดีของพี่มันคือยังไง
คือดีคือคือหมายถึงว่าอัตรารอดหรือว่าการโตเนี้ย
อ่า
ครับการโตเนี้ยก็ถือว่า ดีผ่าน
อัตรารอดเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อัตรารอดเหมือนว่ากุ้งกุ้งกุลาดำเนี่ยอัตรารอดก็มันอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น
ครับ ครับ
อืมครับผมแล้วก็โตเป็นยังไงฮะ
การโตก็ เอ ดี จี ถือว่าดีครับ
เอ ดี จี ถือว่าดี
ครับครับ
โอเคมาถึงการจัดการบ้างโอเคละณปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการเลี้ยงกุ้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกุ้งดำกุ้งขาวเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการลดลด cost หรือลดลดต้นทุน
แล้วก็ลดต้นทุน
ถูกไหมครับเพราะว่าราคากุ้งเป็นอย่างนี้ด้วย
ครับ ใช่
ตรงนี้ครับผมพี่ยุทธมีเรื่องของแนวคิดในการลดต้นทุนในการจัดการยังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ลดต้นทุนก็ต้อง save เกี่ยวพวกค่าพลังงานแล้วก็
ครับ
เกี่ยวกับพวกเคมีภัณฑ์
ครับ
อะไรพวกนี้ละแล้วก็เกี่ยวกับอาหาร
อืม
ที่เราเอามาให้กุ้งนะตัวตัวนั้น นั่นคือตัวนั้นแหละที่ว่าลดต้นทุน
อื
แต่ตัวหลักๆก็ต้องเป็นอาหารครับ
ครับ
ครับ
อ่ะโอเค ก็คือเรื่องของตัวเคมีภัณฑ์พลังงานแล้วก็อาหาร
ครับ
ในการลดต้นทุน คราวนี้อยากจะให้เอาเคสของทางฟาร์ม ของทางฟาร์มพี่ยุทธเนี่ย
ครับ
มาเป็น case study มาเป็นกรณีศึกษาว่าอ่าในเรื่องของการเลี้ยงเนี่ยการจัดการการให้อาหารเนี่ยเราทำยังไงบ้าง คือเป็นแค่ยกเป็นเคสกรณีศึกษาว่าทำไมเราถึงที่ที่พี่ทำอย่างเงี้ยเพราะพี่มีแนวคิดอย่างนี้
ครับครับ ครับ
อ่าในเรื่องของการจัดการการให้อาหารก่อนเลย
ครับ
อ่าเราใช้อาหารเป็นยังไงแล้วก็ให้อาหารยังไงบ้างในเรื่องของกับโปรแกรมการให้อาหาร
คือการให้อาหารนะครับปกติก็เหมือนเราก็ ต้องให้กุ้งคือเช็คเช็คเช็ค การเช็คยอหรือว่าการให้อาหารกุ้งเนี่ย เราก็ต้อง คือต้องให้หมดอะนะเพราะว่าตัวตัวนั้นแหละมันจะช่วย save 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 ค่าอาหารได้
ครับ
เราเราจะไม่ปล่อยให้เหลือเพราะถ้าเหลือเนี่ย คือเหลือนั่นคือต้นทุนอาหารแล้วล่ะ
ครับ
แล้วก็ทำให้กุ้งมันมีปัญหา
ครับ
อันนั้นคือตามมา
ก็คือหนึ่งก็คือโปรแกรมอาหารก็คือว่าให้อาหารไม่ให้เหลือ
ใช่ใช่
การการให้อาหารของพี่เนี่ยเราให้เป็นอ่าหวาน auto feed
หวาน auto feed ครับ
เรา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 คุมตรงนี้ยังไงครับผมเช็คยอความถี่ในการเช็คยอยังไงบ้าง
ความถี่ในการเช็คยอของผมนี่ประมาณก็ต้องชั่วโมงต้องไปดูทุกครั้ง
ทุก
ครับ
ชั่วโมงไปดูทุกครั้ง
ครับครับ
ครับผมแล้วเรื่องของตัวปริมาณอาหารที่ให้อะกุ้งขาวกุ้งกุลาดำมันมันแตกต่างกันไหมพี่เรื่องเพราะพฤติกรรมมันก็ อาจจะ
มันมันแตกแตกแตกต่างกันนะเพราะเหมือนเหมือนกุ้งกุลาดำเนี่ย กุ้งกุลาดำเนี่ยการอาหารเนี่ย มันจะกิน ช่วงกลางคืนมันก็ต้องมันก็กิน
ก็คือกุ้งกุลาดำมันจะกินจะกินเยอะเป็นพิเศษช่วงกลางคืน
กลางคืนนะใช่ ช่วงกลางคืนใช่กินเยอะเป็นพิเศษใช่ใช่เราก็ต้องหว่านช่วงกลางคืนไปด้วย
อืมแต่กุ้งขาวส่วนใหญ่คือ
ครับกุ้งขาวส่วนใหญ่พอช่วงสักพอกลางวันแสงหมดมันก็ไม่กินแล้วเราก็ต้องหยุด
แสงหมด กลางคืนก็อาจจะแบบว่า
ใช่
ดาวลงมาหรือว่างดไปเลย
ใช่ใช่งดต้องกลางคืนต้องงด
เอาก็เท่ากับว่ามันทำอะไรตรงกันข้ามกันหมด
ใช่ใช่ตรงนั้น
ตรงนี้คือเป็นสิ่งที่เราต้องปรับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เท่ากับว่าในส่วนของตัวการให้อาหารเราก็ไปเน้นในช่วงของตัวกลางตอนช่วงกลางคืน
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้พี่จะได้นอนไหมครับเนี่ย
ก็ <chuckles> ก็ไม่ดึกมากครับเพราะว่าเราเราให้อยู่ก็แค่ สี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่ม
อ่าแต่เห็นบอกว่าต้องยกยอเกือบทุกชั่วโมงแล้วพี่จะได้นอนไหมฮะเนี่ย
ครับ ครับกลางคืนกลางคืนเราก็ ก็ลดลงมาหน่อยนึง
อ่า
ครับ
ครับผมแล้วก็ค่อยมาเช็คอีกทีตอนเช้าว่าโอเคถ้าอาหารไม่เหลือก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ส่วนเรื่องของตัวปริมาณโปรแกรมอะไรต่างๆอันนี้คือปรับหน้างานเลยคือมันไม่มี fix ตายตัว
ใช่ใช่ปรับปรับตาใช่มันมันตายตัวไม่ได้เพราะว่าเราต้องต้องปรับหน้างานเราต้องดู ดูหน้างานแต่ละแต่ละวัน มันแต่ละวันมันไม่เหมือน
มีปัจจัยอะไรบ้างพี่สภาพอากาศ
มีมีสภาพอากาศแล้วก็ สภาพอากาศมีส่วนบางทีแบบช่วงอากาศถ้าอากาศมันไม่ดีอันเนี้ยเราก็ต้องลด ลดลงครับมันการกินการกินอาหารของกุ้งมันก็ลดลงครับ
อ่า ครับก็คือลดปริลด
ลดปริมาณลง
ปริมาณลง
ครับใช่
ครับแล้วเรื่องของตัว นอกจากอาหารแล้วเนี่ยที่เราพยายามคุมตรงนี้ให้ให้อยู่ในเรื่องของตัวต้นทุนเนี่ยเรื่องของตัวเคมีภัณฑ์หรือว่าพวกปัจจัยการผลิตตรงนี้หรือจุลินทรีย์ตรงนี้ทางเราไม่ได้มีการใช้หรือมีการจัดการยังไงบ้างพี่
เคมีภัณฑ์ ครับ ครับ ครับพวกไอ้ตัวเคมีภัณฑ์ของทางฟาร์มอะนะผมปกติเนี่ยก็จะใช้ เหมือนพวกแร่ธาตุพวกแคลเซียมแมกนีเซียมโซเดียมพวกเนี้ย ปกติเราก็ใช้ทางฟาร์มเนี่ยเราจะใช้ คลุกกับอาหารเลย
ครับ
เราจะไม่ลงที่ที่ในบ่อ
ครับ
เราจะใช้เป็นปูนซีเมนต์แทน
เป็นปูนซีเมนต์
ใช่
แล้วอย่างงี้กุ้งมันจะเจาะเข้าเหรอพี่
ไม่ปูนซีเมนต์เราต้องละลายน้ำมันก็เป็นแร่ธาตุครับ
<laughs> อ๋อครับ ครับผมหยอกเล่นพี่ <laughs> ก็คือเราใช้ปูนซีเมนต์
ครับ <chuckles> ครับครับ
เสริมกับทางแร่ธาตุอื่นๆด้วย
ใช่ใช่ใช่
คลุกกับอาหารเลยทำไมเราถึงใช้ปูนซีเมนต์คลุกกับอาหาร
ครับ เพราะปูนซีเมนต์มันเป็นต้นทุนที่ถูก
อ่า
ใช่ ต้นต้นทุนถูกก็ลูกหนึ่งกระสอบหนึ่งลูกหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท
ครับ ครับ
ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ
คลุกกับอาหารเลย
ไม่ไม่ไม่ปูนซีเมนต์นี่เราละลายลงบ่อ
อ๋อละลายลงละลายลงบ่อ
แต่พวกแร่ธาตุที่ว่าแร่ธาตุที่เป็นแคลเซียมแคลเซียมคลอไรด์แมกนีเซียมโซเดียมโพแทสเซียม
ธาตุอื่นๆ ครับ อ่า พวกนี้ก็คือเราคลุก
วันนี้เราจะคลุกอาหารครับ
ครับผม ก็ผมเมื่อกี้ผมก็ดีนะที่พี่พี่ยุทธมาแก้ให้บอกคลุกอาหารนะปูนซีเมนต์มาเป็นก้อนเลยอาหารมาเป็นก้อนเลย
ครับ
<laughs> มาเป็นแท่งปูนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ พวกพวกแร่แร่แร่ธาตุแร่ธาตุที่ว่าตัวตัวตัว โพแทสเซียมตัวโซเดียมวันนี้เราใช้คลุกอาหาร
อ่าพวกพวก ครับผม
ก็ก็ทุกทุกมื้อครับ
ครับ
ที่เราใส่
อีกประเด็นหนึ่งที่ผมอันนี้ผมถามย้อนเรื่องของอาหารพอดีเมื่อกี้ผมข้ามไป
ครับครับ
เรื่องของตัว อ่า ตัวอาหารที่เราใช้เนี่ยจำเป็นไหมว่าต้องเปอร์เซ็นต์โปรตีนต้องสูงเพราะว่าเราเลี้ยงกุ้งกุลาดำ
ครับ ก็ไม่ที่ที่ใช้อยู่ก็โปรตีนปกติก็เป็นอาหารกุ้งกุลาดำอยู่แล้ว
อ่า
ครับ ก็ต้องใช้กุ้งกุลาดำอะโปรตีนสูงนะก็จะสาม
ก็ คือคือจำเป็นไหมต้องต้องแบบถึงสี่สิบ
สามจุดแปด
สี่สิบ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์โปรตีน
ไม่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 จำเป็นนะครับ ผมว่าครับสามแปดผมว่าก็น่าจะได้แล้ว
ไม่จำเป็นถึงขั้นนั้น อืมครับผม เพราะว่าหนึ่งก็คือเราจัดการดีด้วย แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของตัวเราต้องการอาจจะลด
ใช่ใช่ ใช่
cost ตรงนี้เรื่องเรื่องของตัวอาหาร
แต่เราต้องต้องไปดูเราไปต้องต้องไปดูที่ตัวกุ้งด้วยว่า เป็นแบบละมันบางช่วงใช่ไหมถ้าว่ากุ้งมันการจะเติบโตเนี้ย ถ้าเติบโตหรือว่าช้าหรือว่าอะไรเนี่ยเราอาจจะไปเร่งตัวโปรตีนสูง
ครับ
ได้อย่างเงี้ย
อืมครับผมก็คือเราก็เขาเรียกว่าต้องประเมินในส่วนของตัว
อ่าใช่ใช่ใช่
ประเมินในส่วนของตัวสภาพของกุ้งของเราด้วยว่าเป็นยังไง
ใช่ ใช่ครับ
ครับผมเรื่องของตัวปูนซีเมนต์เนี่ยที่เราที่เราใช้ไปเมื่อกี้ก็คือว่ามันช่วยในเรื่องของตัวลดต้นทุนแล้วทำให้กุ้งเปลือกแข็งด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้อะครับผมเราเลี้ยงกุ้งกุลาดำเนี่ย
ครับ
สิ่งสำคัญเนี่ยที่เราจะเลี้ยงแล้วเพื่อให้เราขายได้ ปัจจัยสำคัญคืออะไร
อ่าปัจจัยสำคัญใช่ไหม
ของพี่ยุทธขายเป็นกุ้งต้ม
อ่าใช่ใช่ขายเป็นกุ้งกุ้งต้ม
ถ้าอย่างนั้นเรื่องของตัวสี
ตัวสีใช่ตัวสี
ต้องได้
ตัวสีแล้วก็ตัวความสมบูรณ์ของตัวกุ้งนะครับพวกครีบแล้วก็พวกเหงือก
อืม
อะไรพวกนี้นะ
ตรงนี้จัดการยังไงพี่เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวไปทีละประเด็นนะพี่เรื่องของตัวเรื่องของตัวกายภาพก่อน
ครับครับ
ตัวคริตัวหางตัวเหงือกตัวอะไรต่างๆเนี่ยอ่ะที่เขาบอกว่ากุ้งกุลาดำก็จะมีปัญหาเรื่องซูหรือว่าเวลาไปหมกเลนตรงเนี้ย
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่
บ่อ พี ร้อยเปอร์เซ็นต์มัน
บ่อพีมันจะมีหลุมมีหลุมกลางเราก็ดูดเลน
โซลู อ่า อ่า ครับ
ดูดเลนนี่เราจะดูดทุกวัน
อืม
ครับ
ซึ่งตรงนี้ทำให้กุ้งของเราเนี่ยตัวสะอาด
ใช่เพราะเกี่ยวกับน้ำครับ
ครับ ก็คืออันนี้คือหนึ่งประเด็นละ
ครับ
ประเด็นที่สองในเรื่องของตัวความความแข็งของเปลือก
ครับ
อ่า เป็นยังไงบ้างพี่
ความแข็งของเปลือกใช่ไหมตอนเราเราใช้แร่ธาตุมันก็ มันก็สร้างเปลือกมันก็ ถ้าว่าเราเราลงปูนซีเมนต์ช่วงมันแล้วแต่ว่าช่วงไหนที่มันลอกคราบอย่างเงี้ยเราปูนซีเมนต์เนี่ยตัวมันจะทำให้สร้างเปลือก แล้วก็มันก็จะแข็ง
เปลือกจะแข็งเร็วขึ้น
ใช่ใช่
แล้วแล้วเรื่องของสีกุ้งกับเปลือกที่แข็งเนี่ยมันมีผลไหม
สีกุ้งนี่มันมันมันก็มีผลแล้วก็มีผลอยู่ที่ส่วนของน้ำ
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยพี่
น้ำครับน้ำเหมือนน้ำถ้าว่าน้ำน้ำสีเข้มหรือว่าสีเนี่ย มันก็มีส่วน ที่ทำให้สีกุ้ง แล้วก็บ่อ พี อี
อ่า
มันก็มีส่วนทำให้สีกุ้ง เข้ม
อ่าครับ
ครับ
อย่างที่ผมเคยได้ยินว่ากุ้งกุลาดำเนี่ยมันจะมีความสามารถในการปรับตัวของมันเองอ่ะเหมือนกับพรางให้กับทางสภาพแวดล้อมที่มันอยู่ทั้งตัวความขุ่นของน้ำแล้วก็เรื่องของตัวความ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อะไรนะ
ใช่ครับ
สภาพแวดล้อมโดยรอบอะไรเงี้ยเพราะเราปูพีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ก็จะมืดๆดำๆหน่อยตรงนี้คือมันจะทำให้มันกุ้งมันขับสีออกมาได้ดีขึ้นถูกไหมครับ
อ่าสภาพ แวดล้อมโดยรอบ ใช่ใช่ ครับครับ ใช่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 ครับ
โอ้บวกกับเรื่องของการใช้อ่าปูนซีเมนต์
ใช่ใช่
ทำให้เปลือกกุ้งเราแข็งมีความแข็งแล้วก็กุ้งตัวแน่นเวลาไปต้มเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ถือว่าสีขึ้นออกมาสวยเลย
ใช่ใช่ครับ
เบอร์อะไรครับพี่
ไอ้ที่เราที่ที่ที่สุ่มอยู่ที่ต้มอยู่ก็
ครับ
มันอยู่ที่ยี่สิบแปดนะ
ประมาณยี่สิบแปด
ครับประมาณยี่สิบแปด
ไม่ต่ำกว่านี้ก็ต้องยี่สิบแปดขึ้นนะฮะกุ้งต้ม
ครับครับ ครับ ครับยี่สิบแปดขึ้นครับ
ครับผม แล้วในส่วนของตัวกุ้งต้มเนี่ยเราขายเนี่ยครับผมเราขายเนี่ยเราเราตั้ง target หรือว่าเราวางแผนการเลี้ยงในการจับยังไงบ้าง
อ่า วางแผนการการขายใช่ไหมก็มันต้องดูดูที่
ใช่
ดูที่ไซส์แล้วก็ดูที่ราคานะ
อ่า
ปกติเราจะดูที่ตรงนั้นมากกว่า
ครับ เรา
ตรงที่ราคานะครับ
เราเลี้ยงยังไงครับพี่เลี้ยงปล่อยบางแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยแล้วคว่ำทีเดียวหรือว่า
ใช่ปล่อยปล่อยปล่อยบางเราถ้าเราปล่อยบางเราก็คว่ำทีเดียวเลยเราจับ
อ๋อแล้ว
ครั้งทีเดียวครับ
อ๋อก็แสดงว่าเรา ก็เราเลี้ยงทั้งปล่อยบางหรือว่าก็ปล่อยแบบปกติแล้วก็ค่อยพาเชียนออก
อ่าใช่ใช่ ใช่
ก็มีทั้งสองแบบอยู่ขึ้นอยู่กับอะไรพี่ในการตัดสินใจตรงนั้น
มีมีสองแบบ ก็มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย
ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
ครับ ใช่ใช่
ในในในเขตเนี้ยครับแถวเหนือคลองกระบี่เนี่ย
ใช่ใช่
สภาพอากาศช่วงช่วงไหนที่แบบว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรสภาพอากาศไม่ค่อยเหมาะกับการเลี้ยง
น่าจะเป็นช่วงหน้าฝนนี้
หน้าฝนใช่ไหมครับผมก็เพิ่งผ่านกันมาเนาะ
ครับใช่ครับใช่ ใช่ใช่
คือแสดงว่าตรงนี้ก็คือเราก็เดินเดินหน้าปกติ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อืมครับผม บ่อนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือ
ครับ
ตรงนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
ไอ้ตอนนี้ก็ร้อยยี่สิบ กว่าวันนะ
ร้อยยี่สิบกว่าวัน
ครับ
ก็ไซส์อยู่ประมาณสัก สี่สิบปลายๆห้าสิบ
ครับสี่สิบปลายๆห้าสิบต้นต้น
ถือเป็นไงบ้างครับพี่โตดีไหมฮะ
โอเคกระดันโตถือว่าก็โตดีนะ
วางแผนกันมายังไงพี่ที่เราจะจัดการขายตรงเนี้ย็
ก เนี่ยคิดว่าว่าว่าจะ ต้องพาเช่นออกอีกสัก
พาเชียนออก
อ่าอีกสักรอบ
อันนี้อัตรารอดกี่เปอร์เซ็นต์พี่ในส่วนของตัวบ่อนี้
อัตรารอด อัตรารอดรอบนี้ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น
ครับประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผม ตรงนี้หลักการหลักสำคัญก็คือของทางพี่ยุทธก็คือว่าเราเน้นเรื่องของการลดต้นทุนเป็น
ครับครับใช่ครับ
ก็คือมาเป็นสำคัญ
ใช่ครับ
ตรงนี้คือพอราคากุ้งที่แบบว่าอะราคาเนี่ย พอมันไม่สูง โดยเฉพาะกุ้งกุลาดำด้วยนะพี่ถ้าเรา
อ่าใช่ใช่ราคากุ้งกุลาดำมันจะ
ถ้าเราถ้าเราเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราเลี้ยงแบบว่าไม่ได้เป็นไซส์ไซส์ตลาดเนี่ยโอ้โห
ใช่ใช่มันยิ่งไม่ได้เลยราคาครับใช่ใช่ครับ
มันยิ่งไม่ได้ราคาเหมือนกุ้งขาวเลย ตรงเนี้ยพี่พี่ยุทธต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรอะเราต้องมีการวางแผนค่อนข้างดี
วางแผน ครับ
ยังไงบ้างพี่ คือการเลี้ยงคือของเรายังไงบ้าง
คือตอนเนี้ยเราก็พยายามดูว่าก็เลี้ยงให้ได้ตามไซส์ที่ตลาดต้องการนะต้องก็พยายามว่าทำทุกอย่างให้กุ้งไปให้ไซส์ตรงนั้นได้อย่างเงี้ย
อืม ครับ
ที่เราจะขายได้
ครับ
ที่ราคาที่ตลาดเขาต้องการไซส์นั้น
ก็คือเอาเอาไซส์ของตลาดมากางดูเลยกับราคา
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
แล้วก็เรียกว่าอะไรเราพยายามต้องแบบว่าตั้ง target ในเรื่องของการการเดินให้มันให้มันให้มันเข้าในส่วนของตัวล็อกของตัวราคาหรือว่าไซส์ตรงนั้น
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้ก็ถือว่าคนเลี้ยงกุ้งกุลาดำนี่ก็ถือว่าท้าทายเหมือนกันนะพอได้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บเราต้องไปลุ้นถ้าเราทำเป็นกุ้งต้มก็ต้องไปลุ้นสีอีก
ใช่ใช่ต้องหลายอย่างครับ
อ่า ส่วนเรื่องของตัวทริคเรื่องของการทำสีก็คือหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัวอาหารอยู่แล้ว
ตัวอาหารใช่
ตัวอาหาร
ครับ
แล้วก็เรื่องของตัวแร่ธาตุการจัดการต่างๆ
ตัวแร่ธาตุ
เรื่องของตัวอ่าสีอ่าสีน้ำ
สีน้ำ
จุลินทรีย์เราใช้บ้างไหมครับพี่
จุลินทรีย์เราก็ใช้นะใช้เราจุลินทรีย์ที่ที่ฟาร์มเนี่ยเราจะลงทุกวัน
ลงทุกวัน
ครับ ครับ
เหมือนกับกุ้งขาวเลย
อ่าใช่ใช่เหมือนกันเลยเราต้องลงทุกวันนะครับ
ครับผม อ่าขอบที่แล้วครับผมผลการเลี้ยงเป็นยังไงขอบที่ขอบที่แล้วเนี่ยฮะ
ขอบที่แล้วผลการเลี้ยงก็ดีดีฮะดีฮะเราจับ
จับออกมาเอ จี จี อยู่ประมาณเท่าไหร่
เอ ดี จี ขอบที่แล้วก็อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งจุดหกประมาณนี้ครับ
หนึ่งจุดหก
ครับ
โอ้ เอฟ ซี อาร์ อยู่
ไม่ใช่ไปเอเอ เอฟ ซีอาร์หนึ่งหนึ่งจุดหกครับ
เอฟซีอาร์ ดิพี่ หนึ่งจุดหกเราเลี้ยงเราเลี้ยงกี่วันครับผม
โทษโทษโทษ
หนึ่งจุดหกน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าสามเดือนอะ
เราเลี้ยงร้อย อ่าเราเลี้ยงร้อยร้อยยี่สิบกว่าวันอย่างเงี้ย
ร้อยยี่สิบกว่าวันเหมือนกันใช่ไหมครับผม
ครับ
ถือว่าโอเคนะพี่ยังมีเรามีกำไรในส่วนของตัวไซส์กุ้งที่เราจับผลผลิตที่เราจับ
ครับ เอ ดี จี ก็รอบที่แล้วก็ดีครับก็เหมือนอยู่ที่หน้าสามนี่เรา เอ ดี จี ก็จุดสามจุดอันเนี้ยได้
จุดสามขึ้น
ใช่ใช่ใช่จุดสามขึ้นครับ
ครับผมโอเคละประเด็นหนึ่งครับที่เรื่องของการเลี้ยงกุ้งกุลาดำเนี่ยเรื่องที่ที่ยุทธมองว่าเอ่อเรื่องของปัจจุบันเนี่ยก็คือคนมาเลี้ยงกันเยอะตรงนี้ตอนที่เราเลี้ยงเริ่มแรกเรากลัวไหมว่าเรื่องของตลาดเราจะไปต่อยังไง
ตอนตอนแรกก็เป็นกังวลอยู่ว่าเราตลาดอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่เหมือนกุ้งขาวนะ
อ่า
แล้วตลาดหมายว่าตลาดอาจจะน้อยไปอย่างเงี้ยก็ตรงนั้นตรงตรงนั้นก็เป็นกังวลอยู่
อืม
ว่าเลี้ยงแล้วแล้วเดี๋ยวราคามันไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
ส่ง ราคาจะส่งไป อันเนี้ยห้องเย็นน้อยแล้วก็จะอะไรเงี้ยครับ
เฉพาะไซส์ก็ใช้เฉพาะ
เฉพาะใช้ใช่ใช่ใช่
แต่พอถ้าเราเลี้ยงได้ สมมติว่าเราเลี้ยงเข้าเป้าได้เนี่ย
แต่พอเลี้ยง ใช่ใช่ใช่
คิดว่าความเสี่ยงกับเรื่องของตัวราคาเทียบกับกุ้งขาวเนี่ย
ครับ
หนึ่งความเสี่ยงอ่ะพี่คิดว่าโอเคแหละมันแข็งแรงกว่ากุ้งขาว
ครับ
ไม่เป็นขี้ขาวไม่เป็นอะไร
ใช่
แล้วก็เรื่องของตัวราคาถ้าเลี้ยงเข้าเป้าได้ก็ถือว่ามีกำไร
ใช่ผมว่าผมว่าความเสี่ยงนะน่าจะ น้อยกว่ากุ้งขาวนะ
เลี้ยงง่ายกว่าไหมพี่เปรียบเทียบกัน
เพราะว่าตอนตอนนี้นะถ้าสายพันธุ์เขาสายพันธุ์ดีก็เลี้ยงง่ายกว่านะผมว่านะ เลี้ยงง่ายกว่ากุ้งขาว
เลี้ยงง่ายกว่ากุ้งขาว
ใช่ แต่เหมือนปัญหากุ้งขาวมันมันมันเยอะนะขี้ขาว แต่พวกเนี้ยมันจะเยอะ แต่กุ้งดำนี่ส่วนมากไม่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 เจอนะที่ที่เลี้ยงนี่ที่ฟาร์ม
อืม
ยังไม่เจอ
ไม่เจอเลยที่ผ่านมาสามขอบ
ครับไม่เจอ ใช่
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ แต่ว่าก่อนจะเลี้ยงก็คือต้องศึกษาเรื่องของตลาดดีๆนะฮะ
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ต้องดู
นะดูตลาดดีๆครับดูไซส์ให้ดีดูราคาด้วยว่าเราสามารถจะคุมต้นทุนได้ขนาดไหน
เรื่องตลาด ใช่ ใช่ใช่
ครับผมสุดท้ายครับพี่ยุทธ
ครับครับ
อ่าอยากให้ฝากในเรื่องของฝากถึงให้กำลังใจหรือว่าเกษตรกรเพื่อเพื่อเพื่อร่วมอาชีพของเรานิดนึง
ครับครับ
ว่าในการเลี้ยงกุ้งเราจะไปยังไงต่อยังไงดี
ก็ครับก็สำหรับคนที่จะเลี้ยงกุ้งนะก็ ก็ต้องดูดูดูที่ ต้นทุนของเราก่อนนะขั้นแรก แล้วก็ก็ดู ว่าไอ้ตลาด ที่เราจะเลี้ยงมาแล้วราคาเป็นยังไงบ้าง ราคาเป็นยังไงบ้างที่จะ ขายกุ้งออกไปอย่างเนี้ยนะตรงตรงตรงนั้น แล้วก็ ขอให้มีแบบ ถ้าว่ามีต้นทุนแล้วก็ ให้กำลังใจก็สู้ๆ
อ่า
<laughs> ที่จะเลี้ยงกุ้งเพราะบางคนอาชีพนะอาชีพเลี้ยงกุ้งเราไปทำอย่างอื่นบางทีเขาก็ไม่ได้แล้วก็เลี้ยงกุ้งอาชีพเลี้ยงกุ้ง
ครับ ใช่ใช่พี่ อืม
เราก็ต้องเลี้ยงกุ้งต่อไปอย่างเนี้ย
อืมครับผม
ก็ขอให้ เลี้ยงได้กันทุกฟาร์ม
ครับผมขอให้เลี้ยงได้ทุกฟาร์มครับ
<laughs> ครับครับครับ
ก็ถือว่าขอขอบคุณนะครับวันนี้ข้อมูลจากทางพี่ยุทธนานะครับผมทองศิลป์นะครับก็อย่างที่พี่ยุทธบอกนะครับผมการเลี้ยงกุ้งนะครับเลี้ยงให้รอดแล้วก็ลดคุมต้นทุนให้ได้นะครับผมคุณก็จะมีกำไรนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากทางพี่ยุทธนามากๆเลยนะครับผมขอบคุณนะครับพี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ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 
ประโยชน์